โอ้ยพี่น้อง เบิ่งเอามันอีหยังนี่ เลิศสะแมนแตนเลย นึ่งเห็ด นึ่งผัก นึ่งอันบักเขือ กับไข่ต้ม แล้วก็ป่น เบิ่ง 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 เบิ่งเอาพี่น้อง ป่นปลาค่อ ป่นปลาค่ออีสานบ้านนอกเฮานี่แบบบ่มีน้ำ แบบคุ้ยหรือซดเอาจังซี่นะจ้ะ มันน่ะเลิศสะแมนแตน หิมะ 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 กินนำกันพี่น้อง สู่คู่สู่คน ฉลองขันโตกใหม่ ฉลองขันโตกใหม่พี่น้อง พี่น้อง เอ้ยพี่น้อง บ่ สะแมนแตนเลย ผู้นี้ปีก่อน ผู้นี้อีปี อีปี อีปี แซ่บหลาย ผู้นี้อีปี อีปี อีปี แซ่บหลาย มาซอยข่อยแน่ <laughs> มากินข้าวนำกันบัดนี้ หวัดดีจ้ะพี่น้อง สู่คู่สู่คน สบายดีกันบ่จ้า ข่อยก็สบายดีอยู่บ่ ฉลองขันโตกใหม่ ฉันได้ขันโตกใหม่นะเธอ มันน่ะเลิศสะแมนแตนเลยไหม มันน่ะเลิศ เลิศมากๆ เลยนะเธอ ขันโตกฉันน่ะ แล้วก็จัดดีๆ ก่อน จัดให้มันดีๆ ก่อนจะได้มองเห็นชัดๆ มองเห็นชัดๆ นะเธอนะ นี่ โอเคป่ะ โอเคยัง โอเคแล้วเนาะ ก็มีก็ชัดแล้ว คันบ่ชัดก็สิบ่ฮู้สิว่าจังได๋แล้วล่ะเนาะ พี่น้องทุกคนทุกคน เปิดพระอบพกข้าวเหนียว เหนียว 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 โอ้โห ข้าวเหนียวเต็มกองพี่น้องเอ้ย เหนียวสันป่าตอง เต็มกองเลย ขาวจูนพูน อยู่ออสเตรเลียก็ได้กินเด้อข้าวเหนียวสันป่าตอง มีข้าวเหนียวสันป่าตอง ข้าวเหนียวจากลาว ข้าวเหนียวจากสุชีพโซแดนอร่อย มีเมิดพี่น้องเอ้ย เชียบ โชคดีจ้ะพี่น้องสู่คู่สู่คน แล้วสมัยแต่คุยได้บัดนี้ สิคุยป่นให้เบิ่งได้บัดทีนี้ คุยป่นกับต้มไข่ยางบักตูม ต้มไข่ยางบักตูมนะเธอ อู้ย พุ่นน่ะ เป่าควักเอาห้องรัดเห็นปะ แฟนคลับว่ายายกินข้าวทำไมไม่อ้วน ไม่อ้วนในขี้กระติกมันหลายพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ขี้กระติกมันหลาย แล้วมันขึ้นนมเนาะ ขี้พุงก็บ่มีนำเพิ่นหรอก แล้วมันขึ้นนม กินหลายๆ แล้วมันออกนม ออกนม ออกนม <laughs> ดากมันก็บ่ออกเด้ มันออกนมพุ่นน่ะ มันออกนมแล้วก็ขี้พุงก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ขอวางนี่แป๊บนึงนี่กับไข่นี่เอา มันเลิศสะแมนแตน บุญมาวาสนาส่งพี่น้องเลย ให้กินหลายให้นมใหญ่ <laughs> มันเลิศสะแมนแตน อีหลีเด้ บ่ได้เว้าเล่นเด้ คุยนะบัดทีนี้ เคยคุยป่นบ่พวกเจ้า บ่เคยคุย มาคุยนำยายชมพู่ ป่นปลาค่อ ปลาค่อใหญ่ หู คือใหญ่แท้พี่อ้าย ไข่ยางบักตูม แซ่บ กินคนเดียวลูกผัวไม่เกี่ยว ถั่วลันเตาคุยเลยถั่วลันเตากรอบกรอบที่กินให้เบิ่ง แซ่บ มันแซ่บ แซ่บเหนือคำบรรยาย ป่นปลาค้อพี่น้อง เห็ด นึ่งเห็ดโคน เจ้าพ่อกับเจ้าแม่เอ้ย กินแบบนี้นะ คิดฮอดอีพ่อกับอีแม่ สมัยเป็นเด็กน้อย ป่นถ้วยน้อยๆ เอาเจาะ น้ำเต็มถ้วยเลย คุยบ่ได้เด้ สมัยก่อน ทุกข์ยากปากเปียก คุยบ่ได้เด้ จ้ำเอาเด้ จ้ำจนน้ำบก จ้ำแปะแปะจนน้ำบก ผู้ใดคุยโดนตีมือ พี่น้อง ไม่อยากพาก เดี๋ยวมื้อรุ่นสิป่นกบสู่กิน กบป่นสู่กิน นั่นเลิศ บอกไข่ยางมะตูม ติดคอปะเนี่ย ติดคอ ไข่ติดคอ กินน้ำรองๆ เลยบัดนี้ เลิศ สะแมนแตน พี่น้อย คุยป่น เป็นไง นั่นเลิศ เห็ดเข็มนึ่ง อันนี้เห็ดจีน บ่แม่นเห็ดยายชมพู่ดอก เห็ดจีน คือหนวดเปาบุญจิ้นบ่ เห็ดจีน ไม่ใช่เห็ดสัน คันเขาว่า มึงกินข้าว มึงก็กินดีๆ แน่ มึงอย่าสะค้างหลาย บอกเลย มันแซ่บ มันแซ่บก็เลยค้าง ขนาดเวลานอนบ่ได้กินมันก็ยังค้าง บอกเลย นับภาษาหยังกินข้าวมันแซ่บ ก็ค้างเป็นธรรมดาเนาะ นั่นเลย ตั้งแต่เพิ่นร้องเพลงเพิ่นก็ยังว่า ค้างชื่อสันหน่อย ค้างชื่อสันหน่อย ยังว่า จะร้องเพลงนะ กินข้าวมันก็ค้างธรรมดา อันนี้เห็ดปวก เห็ดปวก เป็นกำไม่หวานใส่ปากเลยเนาะ บ่หวานใส่ปาก สิหวานใส่ใส่ละ หวานใส่ปากมันแซ่บ เขียนึ่ง บักเขือนึ่งหวาน หวานมันแซ่บ พี่น้อง บ่อยากพากย์ มันเป็นหนังกลางแปลง เป็นการกินโชว์ ไม่ใช่หนังกลางแปลง เนาะ แซ่บ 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 มันเผ็ด มันแสบ แสบไปถึงทรวง แซ่บ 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 มันเผ็ด มันแสบ แสบไปถึงทรวง ป่นปลาป่นลาวหายห่วง ป่นปลาป่นลาวหายห่วง สูตรของยายชมพู่นี่มันแซ่บอีหลี ฝนตกนิดหน่อยวันนี้ ฝนตกนิดหน่อย มีลมนิดหน่อย แต่หนาวมากๆ หน้าหนาวหมดแล้ว อันนี้เป็นหน้าดอกไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิมาแล้ว สปริงเนาะ สปริงก็คือฤดูใบไม้ผลิ เลือดสะแมนแตนเลย มาแล้ว ผู้ใดที่อยู่ออสเตรเลีย สิปลูกผักไม้ใส่เพีย สิปลูกต้นไม้ ปลูกฤดูนี้ ปลูกฤดูนี้บัดนี้ ปลูกไปประมาณสักเดือนสองเดือน มันสิเข้าหน้าร้อน มันงาม มันมีหน้าปลูกได้ บ่คือบ้านเฮาเด้เนาะ บ้านเฮานี่ปลูกได้ตลอดเวลาเนาะ ทางออสเตรเลียมีหน้าปลูกเลย หน้าหนาวนี่ปลูกบ่ได้ ปลูกนี่ตายหมด ขนาดเฮาปลูกไว้ ช่วงนี้ ช่วงใบไม้ผลิ ช่วงหน้าร้อน งามงามเด้ ถึงฤดูหนาวมา ตายหมด คือยายชมพู่ปลูกไว้ ต้นอิหยังของยายชมพู่น่ะ ปลูกไว้งามงาม ต้นขนุนยังงามคัก มีอยู่ห้าต้น แยกไปแล้วงาม หน้าหนาวมา ตายแอดแหลก นะ แต่ว่าต้นมะม่วงบ่ตาย ต้นมะม่วงยังเหลืออยู่ ต้นมะม่วงอะ เลข 73 แต่ก็นึกเขาเองก่อน เมื่อวานนี่วันที่ 1 เอ้ย แม่นบ่ วันที่ 1 ละ โอ้ย พากันถืกเลขคัก บ่ถืกแต่หมากับแมว ที่เจ้ามือถือคือกัน ถืกจริง เออ เลขออกตัวเก่า 83 ไว้แมว โอ้ย ออกตัวเก่าเลขก็ได้ เลขดังบ่ออกเลยเนาะ เลขดังอีหยัง ดังแบบว่า โห ทั้งล็อก ทั้งนั่น ทั้งนี่ เลขมาออก 83 มึงจะจื้อปะ ถ้าแม่นอันเจ้ามือนะ เจ้ามือเลขเจ้ามือหวย บ่อั้นเนาะ โอ้ ได้กินเงินหลายแล้วเนาะ เลขนั่นก็อั้น เลขนี่ก็อั้น เลขนั่นก็อั้น อั้นหมด สิขายหยังบัดนี้ มันจะเลขอั้น เจ้ามืออดได้เงินเลย นั่นก็อั้น อันนั้นจ่ายเท่านี้ จ่ายเท่านั้น เลขออกมา 83 มันละคักแท้เด้